ค่ะทีนี้อันนี้จะเป็นคลิปท่าดิบเพลงแม่ดอกการบูรนะคะจะเน้นมือนะคะนี้พอดนตรีขึ้นเราก็ย่ำขวาพร้อมกับ เอาข้อมือไปทางขวาหัวไปทางขวานะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะคะสี่ครั้งนะสมมุติว่าครบสี่แล้วนะคะท่าแรกก็จะเป็นท่า เดินไปข้างหน้านะคะหมอสาวคนสวยนะหมอสาวคนสวยนะคะเท้าขวามือขวายื่นไปข้างหน้าส่วนมือซ้ายแตะที่แก้มนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะทำแบบนี้สี่ครั้งครั้งที่สี่ก็จะหมดอย่างนี้นะคะถัดไปก็จะเดินไปทางซ้ายนะคะหนึ่งสองสามสี่
หมอสาวคนสวย
หนึ่งสองสามสี่นะคะก็เป็นวงต่ำเนาะนะคะพออันนี้ก็สี่ครั้งเหมือนกันสมมติว่าอันนี้ครบสี่ครั้งแล้วถัดไปก็จะเป็นท่าสอดสร้อยมาลานะคะ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ นะคะสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ถัดไปจะเป็นท่าสอดสูงมือที่จีบขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่นะส่วนมือซ้ายส่งไปข้างมือซ้ายขึ้นไประดับคิ้วมือขวาไปส่งหลังไปไกลๆหนึ่งสองสามสี่ นะคะสมมติว่าอันนี้ครบสี่ครั้งแล้วถัดไปก็จะเป็นท่าม้วนจีบหนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนหัวหนึ่งสองสามหัวไม่เปลี่ยนสี่ม้วนออกพร้อมกับเปลี่ยนหัวนะคะพอจบท่านี้เสร็จก็จะกลับไปท่าแรกใหม่นะคะหนึ่งสองสามสี่ ถัดไปนะคะมือมือที่จีบก็จะตั้งวงขึ้นนะหนึ่งสองสามสี่มือซ้ายหยิบจีบขึ้นมาส่วนมือขวาตั้งขึ้นระดับคิ้ว ถัดไปก็จะเป็นท่าสะบัดมือนะคะท่าสะบัดมือก็คือ มือที่จีบมาตั้งตรงนี้นะคะมือที่ตั้งวงอยู่ตรงนี้ก็มาอย่างนี้นะคะส่วนเท้าก็จะเป็น เอาเท้าขวามาจีบไว้ข้างหน้านะคะวิธีการเปลี่ยนมือก็คือมือที่จีบเราจะปล่อยออกไปข้างนอกส่วนมือที่ปล่อยเราก็จะจีบเข้ามาข้างในแบบนี้สลับกันแบบนี้นะคะพร้อมกับสะบัดสะโพกด้วยเนาะพร้อมกับเหยียดข้อศอกด้วยหนึ่ง สองสามแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็มือก็จะปล่อยมาแบบนี้นะคะมือนี้ตั้งวงตรงสะดือมือนี้ตั้งวงแบบนี้พร้อมกับ ก้าวไขว้ไปอย่างนี้นะคะ ปื๊ดพอก้าวไขว้มาหันมาข้างหน้า เหยียดแขนขึ้นตรงๆเท้าซ้ายจีบอยู่ข้างหน้านะคะทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็มาจีบแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะแล้วมือก็มาตั้งอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็เท้าไขว้ไปตื้อพอกลับมาแบบนี้นะคะแล้วก็ เหยียดขึ้นเหยียดแขนตรงๆนะคะส่วนเท้าขวาก็จิกอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นท่าดนตรีเนาะกับท่าที่เป็นพ่อกำปั่นพูดอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใส่ท่าอะไรก็ได้ส่วนครูที่ใส่ให้มาก็จะเป็นท่านี้เหมือนเดิมนะคะสี่ครั้งแล้วก็จะเป็นท่า หัวใจนะคะสี่ครั้งเราจะใส่ท่าสาสุขท่ามสสอะไรเงี้ยค่ะต่อไปก็จะเป็นท่า mini heart นะคะสี่ครั้งแล้วก็ ขึ้นไปเป็น mini heart กลมๆใหญ่ๆนะคะแล้วก็เป็นท่าหัวใจเนาะท่าตรงแก้มนะคะสี่ครั้งก็จะหมดพอดีถัดไปก็จะเป็นเริ่มท่าแรกก็คือท่านี้ใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งเนาะเสร็จแล้วพอตอนจบก็จะเปลี่ยนท่าตอนจบท่าตอนจบเราจะจบที่ท่าอย่างนี้ใช่ไหมคะสุดท้ายเลยก็จะเป็นท่าส่งจูบนะคะก็จะเป็นมือนี้ก็จะ มาไว้ข้างหลังนะคะส่วนนี้ก็จะส่งจูบนะคะอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ bye bye ค่ะแล้วก็เสร็จค่ะ